อืม ใจไปยามไปครับ ตายไป ครับยังไม่ตาย ยากครับ ตัวนี้ท่านจะตายอู้บักไง อืดโทนใหญ่เลยครับเนี่ย เอา ใส่ไว้นี่ไปใส่ละ โอ้คุณ โอ้ ถึงจริงวะพี่ โอ้นี่ โอ้ ตกเงี้ยเลย โทษไงครับ โอ้โห ตายวะนี่ ตายไปนี่ ท่านตายวะ อู้ออกยากแฮะ โอ้โห โอ้โห อ๋อนี่ครับหูหนึ่ง ตัวงามๆบ่หน่อยไม่ใหญ่ปานใด นะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวมาใส่กัน หลายคนก็บอกว่า แง่มันขึ้นพรบคุ้มครองไป ผมบอกได้ว่าแง่ว่าท่านได้ขึ้นพรบคุ้มครองครับว่าท่านได้ติดพรบคุ้มครอง หาอยู่หากินได้ครับ ตอนนี้บ่ท่านได้ติดพรบคุ้มครอง แต่ว่าภายในอนาคตนี่บ่แน่ แต่ว่าแง่แถวบ้านผมน่ะมันมันหลายครับ มันเป็นอุปสรรคในการปลูกพืชผัก ปลูกแตงโมแตงหยังมันเวลานั้นมากัด กัดต้นแตงโมน้อยแบบนี้เป็นอุปสรรคในการ เพาะเมล็ด บ่ต้องห่วงครับว่ามันสิดับแนวบ่มันบ่ดับแนวดอกเพราะมันหลาย หูนี่เป็นหูหากินมันครับ บ่มีโตแน่นอนครับนี่ หูตื้นๆแบบนี้ เป็นหูหากินมัน ไปครับหาต่อไป แดดก็ฮ้อนฮ้อน สี่สิบกว่าองศาพุ่น ตัวนี้หูบ่ใหญ่ แง่น้อย แง่น้อยครับตัวนี้ เดี๋ยว จัดการเลยครับเอาออกเลย บ่วงสิบกว่าอันครับ บ่ได้เอามาหลายบ่วง เนี่ยมันหลายครับน้ำหนทางน้ำถนน กิ่งเมียตัวใหญ่ เพราะมันเป็นอุปสรรคในการปลูกพืชผัก มันมากัดยอด กัดขาดตัดยอดตัดยอดเลยมันกัดกิน ใส่ไว้หลังหนึ่งมึงนี้แล้วก็หลังหนึ่งมึงนี้ครับ ยางไว้อีก อ๋อพออีกหูหนึ่งเห็นว่ามันหลายสำไหนแง่ หลายครับแง่มั้งครับเนี่ย หลาย ก็ต้องเอาออกจาก สวนเขาก่อนเพราะว่า ศัตรูตัวฉกาจเลยในการปลูกแตงโม ไปครับ นี่ก็อีกหูหนึ่งครับ อัดหูเลย แดดฮ้อน นี่ หูหนึ่ง จกเลยอยู่แน่นอนครับถ้าอัดหูแบบนี้ หูนี้เขาก็ใส่กันครับ อยู่แน่นอน ช่วง แดดอ่อนๆ ตะเว้นเริ่มบ่ฮ้อนแล้วเพิ่นก็จะออกมา ไป จัดคือเอา นี่ครับหูหนึ่ง ใหญ่อยู่เนี่ย เดี๋ยวย่างไปใส่น้ำถนนเป็นถนนหน่อยครับนี่ถนนหน่อย เบิ่งความแห้งแล้งของนาแล้ง ดินแดน ทุ่งกุลา เห็นห้อยห้อยหางมันแต่ว่าหูบ่เห็น อันนี้บ่ เจ้าหูหากินนะบ่หากิน หากินมัน ย่างหาหูครับ ฝนมาท่านได้ตกจักเถื่อนี่หูมัน อืม มา ฝนบ่ทันได้ตกจักเถื่อครับ ตั้งแต่เขาฤดู ร้อนมาเนี่ยออกจากฤดูหนาวมาเขาฤดูร้อนฝนบ่ทันได้ตกจักเถื่อ แบบนี้ใส่ง่ายอยู่ครับเพราะดินบ่เป็นดินทรายปานใด ทุบไว้เลย ไป เรียบร้อย หาห้องไม้ต่อ นี่ครับ เจออีกห้องหนึ่ง เนี่ยมันหลายอยู่ เวลาปลูก ปลูกแตงโมนะครับมันจะมากัดยอดแตงโม มันก็ต้องมาเอาออก ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับว่าแง่ว่าท่านได้เป็นสัตว์คุ้มครอง ว่าท่านได้ติดพรบคุ้มครองเด้อ ว่าอนุรักษ์จังซี่ ก็ถูกจับเด้ อันนี้เขาบ่ได้อยู่ในเขตอนุรักษ์ครับ อยู่ในพื้นที่นาของเขา ระวังครับถ้าเป็นกับเดียดจังซี่ ระวังตาเฮา นี่จังซี่อันตรายคือกันเด้เนี่ย มันสิดีดตาเฮาเนี่ยอย่าไปเอาตาไปใกล้มัน เวลามัน กับมันลั่น ดีดตาเฮา เอ้า คือลมวะ โอ้ยมันลม ลมก่อนวะ แหมันดันออกวะ อืม เมื่อกี้แง่มันแลนออกมาอยู่ครับแต่ว่าบ่วงเฮามันล่มเห็นแต่แง่แลนเข้าไป เอาไหมครับเอาไหม ไปครับเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเฮายามกลับ ยางกลับยามกลับไปเรื่อย นี่ลังหนึ่งนี่เนี่ย เฮ้ย ล่มวะ ล่มโอ้ ออกมาตายซ้ำครับอืม ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้วนี่ ตัวไม่ใหญ่ครับแย่ตัวไม่ใหญ่ แย่น้อย ตัวแรก เซ็ตบักกองดอง แย่ตัวไม่ใหญ่ครับแย่น้อย เดี๋ยวตัวหนึ่งละ เดี๋ยวไปเบิ้งย้ำไปเรื่อยครับ หลังนี้ลั่นแล้วครับ นี่ นี่ โอ้โห ตายวะนี่ ตายไปนี่ ทั้งนี้ตายวะ อู้ออกยากแฮง โอ้โห โอ้โห นี่ตัวที่สองครับ ตัวที่สองตัวที่สอง นี่ ตัวที่สองครับใส่เวลาบ่โดนครับวัดห่างไว้ย่างกลับมายามเอาเลย นี่ตัวที่สอง โอ้ย โทนใหญ่ครับ โทนใหญ่ เดี๋ยว ยามไปเรื่อยครับยามไปเรื่อย โอ้ อัดหูรัดเลยว่ะ โอ้ยมึงเห็นไหมครับ หูนี่อัดหูรัดเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง หลังต่อไป เม็ดซีรี หลังนี้เป็นไงบ้าง หลังนี้ก็ว่ามี เงียบ เดี๋ยวไปเบิ้ง ตัวที่ใส่อยู่ถนนหน่อยครับ โอ้หูนี่มัน อัดหูรัดเลย หูนี่ อ่ะ ออกมาแล้ว โอ้โห นี่ไง ตัวที่สามครับตัวที่สาม นี่ตัวที่สามครับ โอ้โห เฮ้ย สิบได้ผัดเผ็ดอยู่บ่มาเนี่ย ไปครับ นี่ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ นี่ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่หัวนะ เฮ้ยตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดนี่ ว่าได้อยู่เนี่ย สี่ตัวแล้วครับใช้เวลาแป๊บเดียว โอ้โหโอ้โห ตัวนี้ไปใส่นี่ โอ้ตัวนี้มัน ดันออกว่ะ โอ้ย ดันออกครับตัวนี้ดันออกเดี๋ยวสิเก็บไปเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ไกล ผ่านยางมาแล้ว โอ้ย ตัวนี้อีกตัวนึงก็ล่มครับอีกตัวนึงล่ม มีตัวบ่นี่เฮ้ยมีมีมี มีอยู่มีอยู่ นี่ โอ้ นี่ ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า ย้ำเด้อว่าแง่ว่าท่านได้ขึ้นเป็นสัตว์คุ้มครอง ว่าท่านได้ติดพรบครับ ย้ำเด้อ มันบ่ผิด กฎหมาย ตอนนี้หากินได้ ตอนนี้แง่มันยังหากินได้อยู่ครับย้ำเว้าดูจักหน่อยเพราะว่าบางคนเขามาเบิ่งก็บ่เข้าใจคิดว่าแง่นะเป็นสัตว์ที่ขึ้นทะเบียนคุ้มครองอยู่ ตอนนี้แง่ว่าท่านได้เป็นสัตว์คุ้มครองครับ หาอยู่หากินได้ ต่อไปอาจจะบ่แน่ครับว่า บางหม่องบางพื้นที่มันก็เริ่ม สิหายากแล้วแต่ว่าบ้านผมนี่หลายครับ ทางนี้เป็นจั่งใด ทางนี้ ยังไม่ออกครับยังไม่ออก ยามไปเรื่อยครับยามไปเรื่อย นี่ อีกหนึ่งตัวได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห เป็นจังไดละบัดนี้มา ได้แล้วได้แล้ว ใส่เวลาแป๊บเดียวครับบ่ได้โดนเด้เนี่ย มัน โอ้ย ตัวนี้ตายไป ตัวนั้นมันอันหูไว้แล้วนั่น ตัวนั้นได้แล้วตัวยื่น ตัว ตัวใหญ่ ตายครับตายตายเร็วเร็ว ตายทุกตัวเลย ตัวนี้แล้วอันหูไว้เนาะ โอ้หลังนี้ยังไม่ออกเลย หลังนี้เป็นยังไงบ้างเอ้า หายไปไหนล่ะ เอ้า ใช่ไปนี่ไปใส่ล่ะ โอ้คุณ โอ้ ถูกจริงวะพี่ โอ้พี่ โอ้ ถูกนี้เนี่ย โทษไงครับ โอ้นึกว่าหายไปใส่ <laughs> กิ่งลงมาตกในคลองครับ นี่ โอ้ นึกว่าหายไปใส่ ที่แท้มันกิ่งลงมา ผมก็ว่าอยู่ตกใจหมดวัน ใส่ไว้แป๊บเดียวว่ะ ว่าจะสิมาเอาไปเร็วแท้ ที่แท้มัน เป็นตกลงในคลองเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปใส่อีกหูหนึ่งครับเอาถอดแง่ออกก่อน โอ้แง่บ้านผมหลายอยู่นะ แต่ว่า บ่มีคำว่าสิดับแนวดอก บ่ต้องดราม่ากันเด้อ ว่า มันหลายอีหลี หลังนี้เพิ่งใส่ไว้ครับโอ้โห งานเห็นว่า คันล่มนี่มีเหตุผลเลยครับ คันล่มนี่เป็นอันมิโต อ่ะ อืม แง่แม่ครับแง่แม่ ตัวนี้แง่แม่ตัวไม่แง่เป็นไง อัน เริ่มอากาศเริ่มสิเย็นครับหรือว่าที่นี่เริ่มบรรยากาศเศร้าฮ้อน ตะเว้นตกดิน เพิ่นแล้วออกบัดนี้ เริ่มออกแล้วแง่เริ่มออกแล้วครับ จิเก็บ พวกอยู่ถนนหน่อยเนี่ยถนน นี่ไปเนี่ย สิเก็บไปเลยครับเดี๋ยวไปใส่หมองใหม่ เพราะว่า เริ่มสิค่ำแล้ว เพราะว่าย่างไกลขี้คร้านย่างไกลแล้ว แต่ว่า ใส่ไว้หม่องใดแน่ หลายหม่องอยู่ครับ บ่วงสิบกว่า สิบกว่าหลังบ่วง ว่าแง่หลายครับ เบิ่งแล้วอย่าว่าผมอย่าดราม่าเด้อครับเพราะว่าแง่มันเป็นศัตรู เวลาปลูกแตงโมปลูกหยัง มันไปกัด กัดแบบ กัดแต่ยอดเลยเลยครับ กัดยอดกัด จนว่าต้นแตงโมนี่ขึ้นบ่ได้เลย กัดกินแต่ยอด เราก็ต้องมาใส่ออก แต่ว่ามันหลายอีหลีครับแง่บ้านผม บ่มีคำว่าดับแนวดอก ดอกแง่ก็บ่แม่นสัตว์คุ้มครองนำ เขาไป search หาเขาไปเบิ่งเขาไปถามผู้ใดก็ได้ครับว่า เขาไป search เบิ่งว่าแง่เป็นสัตว์คุ้มครองบ่ มันบ่ทันได้ขึ้นทะเบียนคุ้มครองครับแง่น่ะ เข้าไปเบิ่งก็ได้คันบ่เชื่อ เข้าไปศึกษาหาความรู้เบิ่ง ใส่ไปยามไปครับ ยังไงฟังนี่ อ่า นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ อืม ใส่ไปยามไปครับ ตายไป อึ๊บยังไม่ตาย เนี่ยครับ ตัวนี้ท่านจะตายอู้บักไง อืดโทนใหญ่เลยครับเนี่ย โทนใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่า บ่ออกวะ ออกยาก อึ๊บ อ๋อ เนี่ยโทนใหญ่บักนี่ อุ้ย มึงกกหางครับ เออนะ อ่า เนี่ยโทนใหญ่ครับโอ้คุ้มค่าเรามากมื้อนี้ ใส่ไปยามไปเรื่อยครับ ไปรุ่นหลังต่อไป ใส่ไปเรื่อยครับใส่ไปเอายางกระมายาม ไปครับ หลังจากไปเอางัวเขาคอกมาครับ คำพอดี ตะเวนตกดินพอดี ใส่ถึงไว้ ใส่แน่นอน เป็นยังไงบ้างหลังนี้ โอ้ย ดีดครับแต่ว่าบ่มีตู้ ออกไปได้ว้าวะ ดีดแต่ไม่มีตัวครับ หลังนี้ ปกติ มันจะแสงหมด หลังนี้เอาไปหรือยังเอาไปแล้ว เก็บไปแล้วเนี่ย หลังนี้ก็เงียบ ในหมดเนาะ หลังนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เงียบขนาด บรรยากาศยามค่ำแลงครับ บรรยากาศดีครับยามค่ำแลง แต่ว่ายามเว็นนี่โคตรร้อน เป็นจั่งใดมื้อนี้ คือดีดอยู่ แต่บ่มีตัว ดีดแต่ว่ามีตัว ว้าย คือเป็นแนวนั้นว้า ดีดแต่บ่มีตัว ใส่หมด หมดไป โอ้ยบลันเลย มาอยู่หูบ่ ไปครับ เดี๋ยวผมจะไปนับเบิ้ง ว่าเฮาได้จักตัว ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เพราะว่า ใส่เวลาบ่กี่ชั่วโมงมาใส่ ก็ได้สิบกว่าอยู่นะ เดี๋ยวผมไปนับเบิ้ง คิดเมนูไว้เลยครับ คอมเมนต์ไว้เลยว่าเฮ็ดเมนูหยัง เนี่ยต้องเฮ็ดหยังกินนะ ไปครับ นี่ครับ ผลงานผลงาน เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง ว่างก่อนว่างก่อน โอ้ นี่ตัวตายก็มี ตัวบ่ทันได้ตายก็มี หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า โอ้เก้าตัว อีกเก้าตัวครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เลยว่าสิเฮ็ดหยังกินครับ คิดเมนูให้นะ ไปครับ